มาครับมาครับ มาครับ มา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  มีอะไรจะบอก นี่ไม่ได้ไลฟ์นานเลยนะเนี่ยสองเดือนแล้วเนี่ยที่ไม่ได้ไลฟ์แบบนี้นะถือโอกาสดีนะครับปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์นะครับ จะมาไลฟ์สดกันนะ
สวัสดีค่ะทุกคน
อ่าไลฟ์สดกันนะครับเพราะว่ามันต้องมีเรื่องบางอย่างนะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบเอะใจนะครับเอะใจทำให้แบบว่า ต้องมาไลฟ์สด
อืม
นะต้องมาไลฟ์สดพูดคุยกับลูกเพจนะต้องมาไลฟ์สดพูดคุยกับลูกเพจนะครับอ่ะ
โอ้ยเกือบสองร้อยคนแล้ว
ใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอ่า ก็เดี๋ยวต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับอ่า สุขสันต์วันสงกรานต์นะจ๊ะ อ่า
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
ใช่แล้วสิบสามเมษายนนะครับเป็นวันปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์นั่นเองนะครับ หลายที่ก็เริ่มจัดงาน สงกรานต์กันแล้วนะครับอ่า สีลมก็จัดจัดวันนี้แล้วนะครับแล้วก็คนที่แบบไปท่องราตรีก็จะมีเขาเรียกงานงานเปียกเนาะงานเปียกงานอะไรอย่างเงี้ยส่งเล่นน้ำกันนะครับก็เล่นน้ำกันด้วยความระมัดระวังนะครับหรือใครเดินทางกลับต่างจังหวัดก็เดินทางกลับต่างจังหวัดด้วยความระมัดระมัดระวังแล้วก็ขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับผมเพื่อจะได้ฉลองปีใหม่ไทยฉลองสงกรานต์กันอย่างมีความสุขนะครับผม อ่า
ใช่แล้ว
ไม่ได้เห็นนานแล้วค่ะครับพี่เด็กดอยใจดีนะครับผมว่าสองเดือนแล้วนะครับที่ไม่ได้มาไลฟ์สดแบบเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัดคลิปนะครับในการเสี่ยงทายหมุนปิงปองเพื่อให้แนวทางไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งของที่สองร้อยคนแล้วสองร้อยกว่าคนแล้วครับสวัสดีครับนะ
สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะให้เป็นพันวิวเลย
อ่า
นะอันนี้เป็นเลขปิงปองน้องนะ
ครับผม
นี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวความฝันโชว์ก่อน
ครับ นะเราให้แนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ
ใคร
ซื้อในแอปเป่าตังก็ได้นะ นะครับ สาธุสาธุค่ะพี่สมจิตนะครับพี่สุจิตราขอโชคด้วยค่ะนะ นะครับอ่า
แคปไปเลยนะ แคปไปเลยนะคะ
อ่า
ใครเราหมุนได้สองสี่นะคะ
ครับ
อ่ะใครยังไม่เห็นก็เอาไปดูซะ
ครับ
นะคะ อ่ะแล้วก็เลข ที่เราสรุปทอฝันสรุปมาให้แต่ว่าเราจะมีเลขความฝันสามตัวอีกนะคะ
ครับ ครับ
นี่เลขนี้ห้าวงกลมนะ
ครับ
ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นเลยนะคะ capture ไปเลยนะ
ครับ
อันนี้มันดีเลยเนาะ
ใช่แล้วนิดนึงนิดนึงสามร้อยกว่าท่านสวัสดีครับสามร้อยกว่าท่านสวัสดีครับ
อื ม
สามร้อยกว่าท่านสวัสดีครับสวัสดีพี่พลนะครับพี่พลเจ้าประจำนะครับ
แคปไปเลยนะคะ
อ่า
อ่าแคปไปเลย
ครับ อ่าแคปไว้นะครับ สวัสดีพี่สุดารัตน์นะครับ
ชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นเดี๋ยวให้เวลาแคปนะสักยี่สิบวินาทีเดี๋ยวทอฝันจะบอกเลขความฝันนะคะสามตัวกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ครับ
จะบอกเลขความฝันสามตัวแล้วนะคะ แคปหรือยังใครแคปแล้วพิมพ์รวยเก้าเก้าเก้าค่ะใครแคปแล้วพิมพ์รวยเก้าเก้าเก้าให้ค่ะใครอยากรู้เลขความฝันแล้วพิมพ์เลขความฝันมาให้หน่อยค่ะ มีผีมาบอกด้วยนะบอกให้ผีอะ มีผีมาบอกด้วยบอกสามตัวเลยบอกเป็นควันธูปเลยพี่เดช
อืม
บอกเป็นควันธูปลอยขึ้นมาเลยแล้วตื่นมาเนี่ยยังจำได้อยู่เพราะว่าควันน่ะลอยค้างเป็นตัวหนังสือเนี่ยตัวอักษรอ่ะตัวอะไรนะตัวเลขเนี่ยนานมาก
ตัวเลข
นะนานมากเหมือนกับจะแบบ กะจะไม่ให้ลืมอ่ะเพราะว่าเราฝันบางทีเราอาจจะแบบลืมใช่ไหม
อืม อืม
เหมือนพอค้างนานนะที่เห็นเลขนั้นอ่ะแล้วทุกครั้งที่ทอฝันฝันเห็นเลขตัวเลขอะไรแล้วแต่มันค้างนานๆซะว่ามันจะออก
ใช่ใช่ อืม
เหมือนเจ้าเจ้าผีหรือเทวดาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเนี่ยเขา เขาอยากจะให้จำได้เรามาบอกผู้คน
ครับ
เราเชื่อไหมว่ามันเป็นเลขที่ไม่ได้เพิ่มเติมจากนี้แล้วนะพี่เด
อืม
เนาะ พอเช้ามานะทอฝันรีบส่งไลน์ไปบอกพี่เดเลยตอนหกโมงเช้าจำได้ไหมหกโมงหรือเจ็ดโมงเพราะว่ากลัวจะลืมพอฝันปุ๊บอะตอนแบบ
จำได้จำได้ อืม
อ่าตอนเช้ามืดอะค่ะตีห้าครึ่งอะไรประมาณนี้เราตื่นมาก่อนหกโมงก็พิมพ์ไลน์ส่งไปเลยเลขนี้สามตัวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลืมไงแล้วตอนสายตอนเที่ยงอะไรตื่นขึ้นมาตื่นสายแล้วเราจะลืมก็เลยรีบพิมพ์บอกไปเลยว่าฝันเห็นเลขนี้แล้วฝันเห็นตอนตอนเช้าตอน
ครับ ครับ
ตอนเช้าเช้าอะเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่หัวค่ำเออตอนเช้าอะ ตอนรุ่งสางอะ
ลูกสามลูกสาม
นะมันจะแม่นด้วยเนาะมันเทวดาจะมาบอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
ครับ
นะแต่ว่ามันบังเอิญมันไปพ้องกับเลขที่อยู่ในนี้พอดี
ครับ
นะแต่เลขที่อยู่ในนั้นมันเป็นเลขสามตัวเออเป็นเลขสองตัวใช่ไหมคะแต่ที่ฝันเห็นเนี่ยเห็นออกมาอีกมีอีกหนึ่งตัวเป็นสามตัวให้ทายว่ามันมีเลขอะไร อยู่ในนี้คือเลขอะไรคะ ให้ทายให้ทาย มันมีเลขที่มันพ้องกันอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
อืม
เลขสองตัวนี้มันเป็นสองตัวท้ายของเลขสามตัวที่ทอฝันเห็นเลขสามตัวแล้วเบิร์นสองตัวท้ายของเลขสามตัวเนี่ยมันมันตรงกับสองตัวนี้พอดี
ครับ
นะคะอ่าใครทายถูกบ้าง
สวัสดีห้าร้อยกว่าท่านนะครับ
ทายกันมาเลยนะว่าที่ทอฝันเห็นเลขสามตัวเนี่ยนะไม่ต้องทายสามตัวนะให้ทายกันไปเลยนะเพราะว่าสองตัวท้ายของเลขสามตัวที่ผีคนนี้มาบอกเนี่ย นะไม่ใช่พ่อทอฝันนะไม่ไม่ใช่พ่อทอฝันไปไหนตั้งนานแล้วไม่ใช่น้องเพชรก้านะเป็นเทวดาเป็นอะไรไม่รู้อะแต่มันขึ้นมาเป็นควันธูปอะนะมาบอกเนี่ยสามตัว นะแล้วสองตัวท้ายของสามตัวที่ฝันเห็นเนี่ย นะมันตรงกับสองตัวนี้พอดีเลย
อืม
นะเป็นไปได้ว่าเลขสองตัวที่เขียนเนี่ยจะกลายเป็นว่าอาจจะไม่ออกสองตัวล่างอาจจะเป็นสามตัวบนหรือเป็นสามตัวแตกหรือเปล่านะขอให้เป็นอย่างนั้นนะ
นะขอเป็นอย่างนั้นนะครับอืม
เออนะคะให้แคปตรงนี้กันใครไทยเลขอะไรมาแล้วบ้าง
ครับมีบอกสี่สี่หก
อ่ามีคนไทย สี่สี่หก
มีบอกห้าแปดมีบอกขอบคุณสองสี่นะ
สี่สี่หกมันเป็นเลขแบงค์พระแม่ลักษมีนะ
พี่นาน้อยบอกห้าแปดพี่หลุยบอกสี่หก
อ่า
อ่าพี่สาวิตรีบอกขอสามตัวตรงๆค่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทอฝันจะบอกให้ฟังครับ
มี ใช่ แต่ว่าสามตัวที่ผีเนี่ยให้โอพี่เลยต้องบอกตรงๆว่าผีเนี่ยไม่ใช่คนเดียวผีเป็นแบบกลุ่มเป็นคณะน่ะ
เป็นคณะผีเลยเหรอ
เป็น โอ้มาหางงมาก
แสดงว่ามากกว่าหนึ่ง
ใช่
หนึ่งตน
มากกว่าหนึ่งตนมาหาแล้วก็แบบว่าเป็นควันธูปขึ้นมานะเพราะว่าทอฝันนั่งสมาธิบ่อยหลังๆเนี่ยนะนั่งในห้องพักแป๊บหนึ่งนั่งบนเตียงก่อนนอนก็นั่งบนเตียงแล้วบางทีก็แบบมาสื่อมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วเห็นค้างนานมากเลยค้างนานมาก
อืม อืม ครับ
ตอนเช้าจะลืมตาขึ้นมาก็จะเห็นค้างติดอยู่ในหัวอีกแล้วก็แบบอ๋อมันมาเลขนี้หรออะไรเงี้ยก็เลยรีบพิมพ์ส่งพี่เดไปว่าโอ้เลขนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะลืมไง
อืม อืม
ตอนสายเดี๋ยวมันจะลืมถ้าเกิดพอฝันนอนตื่นสายเลยตื่นมาก็ต้องรีบพิมพ์ส่งเลยถ้าเรากลับไปนอนต่อเดี๋ยวมันจะลืมอะไรเงี้ยค่ะ เพราะเลขไหนที่เราฝันเห็นแล้วมันค้างนานๆเนี่ยส่วนใหญ่จะแม่น นะเราฝันเห็นตอนเช้าๆเนี่ยนะส่วนใหญ่จะแม่นนะเป็นเทวดามาบอก นะอ่ามีคนไทยมาหรือยัง
เขาบอกหกสองสี่ค่ะพี่ติ๊กบอกหกสองสี่
ติ๊กไหนอ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เอ่ออะไรเนี่ยพี่ดิเลก
สองตัวสองตัวท้ายอ่ะมันตรงกับอันนี้พอดีแล้วเขาให้สามตัวใช่ไหมวิญญาณผีน่ะ นะให้สามตัวแล้วสองตัวท้ายมันตรงกับอันนี้พอดี
พี่ดิเลกบอกหกสี่เก้า
อ่า
พี่ติ๊กบอกหกสองสี่พี่ปานิสลาบอกห้าแปดสามพี่นายน้อยบอกหกห้าแปดครับ
หกห้าแปดใช่ไหม
นะอ่าพี่ my name is คณามคณานเนี่ยห้าเจ็ดศูนย์พี่สาวิตรีบอกเจ็ดสองสี่พี่เอมมี่ขยี้เกียร์บอกสี่หกเก้า
อ่า อ่า
นะ
มาเราเขียนเลยไหม
เดี๋ยวมาฟังกัน
อ่าเดี๋ยวให้พี่เดมาเรื่องอื่นไปก่อนเดี๋ยวทอฝันพอเขียนเพชรจ้า
เดี๋ยวมาฟังกัน อ่า เดี๋ยวมาฟังกันเดี๋ยวเอาขาตั้งมาตั้งกล้องนี้ก่อนนะ
แม่นๆนะ นะ นะคะเพชรจ้าให้แม่นๆนะเดี๋ยวทอฝันจะขอเวลาเขียนแป๊บหนึ่งนะ
นะ สวัสดีหกร้อยกว่าท่านนะครับสวัสดีหกร้อยกว่าท่านนะมา
อ่า
มา
แล้วที่ทอฝันบอกพี่เดย์ไปพี่เดย์ก็ตกใจแล้วว่าพี่เดย์ซื้อเยอะด้วยเลขนี้
อ่าคิดไว้ว่าจะซื้อลอตเตอรี่เยอะนะครับเลขนี้
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปสามตัวใช่ไหมซื้อซื้อในนี้เยอะใช่ไหมมันเป็นเลขที่มันพ้องกับในนี้พอดีเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เลขเพิ่มไม่ต้องตกใจแต่อาจจะเป็นเลขที่ให้คุณไปเล่นสามตัวได้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับ
แต่ถ้าทอฝันถ้ามันวงกลมน้อยเงี้ยทอฝันก็จะซื้อทุกตัวนั่นแหละแต่ว่าเลขไหนที่เราเห็นสามตัวอาจจะไปเล่นสามตัวเลขไหนก็อาจจะที่ไม่ได้สามตัวอาจจะไปเล่นสองตัวอะไรเงี้ยนะคะไปตัดเล่นเอาเองสี่หกสี่เก้าอะไรเงี้ยเองนะคะ
ครับ กดไลค์กดแชร์
อ่าแต่เลขธนบัตรพระแม่ลักษมีให้สี่สี่หกสี่สี่เก้านะ นะธนบัตรพระแม่ลักษมีให้สี่สี่หกสี่สี่เก้านะแต่งวดที่แล้วธนบัตรพระแม่ลักษมีก็ไม่แน่นนะไม่เข้านะคะ ก็แล้วแต่พระแม่จะเมตตานะคะ บางคนบอกสี่สี่สอง อ่ะเดี๋ยวทอฝันเขียนก่อน อ่า แบบหนึ่งนะเลขความฝัน อ่าเขียนไม่ถูกอีก เราไม่อยากเขียนเลขผีบอกเลยเนาะเผื่อเขาไม่ใช่ผี เนาะเผื่อเขาอาจจะเป็นเทวดาเป็นอะไรเงี้ยเนาะเราเขียนเลขความฝันแล้วกันนะคะ สิบหกเมษายนนะคะ กดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆเลย มาไม่มาไม่รู้นะอาจจะฝันไปเองก็ได้อาจจะกินเยอะแล้วนอนฝันไปเองก็ได้ นะแต่ขอให้มาแล้วกันจะได้แม่นๆเพราะทอฝันเคยฝันแม่นนะสองงวดติดจำได้มาที่เป็นสามตัวนะสองงวดติดเลยนะคะเมื่อต้นปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วนู้นไม่ใช่ปีนี้นะคะใช่ไหม
อืม ครับ ครับ
นะคะ อ่ะนี่รอเลยนะรอเลยนะเลขความฝันนะกำลังจะเขียนนะสามตัวนะคะสามตัวกดไลค์กดแชร์ทอฝันด้วยนะคะ อ่ะแป๊บหนึ่ง ใช้ปากกาสีอะไรเขียนดีเนาะ นี่เอาพี่เดย์เมาไปก่อน
ครับผม
อ่าเดี๋ยวทอฝันขอเขียน อ่าเลื่อน
เอาละครับเอาละใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็กำลังกำลังกำลังแชร์นะครับกำลังแชร์นะครับอ่าก็จริงๆแล้วเนี่ย เลขความฝันเนี่ยเอ่อ เป็นหนึ่งตัวเลขนะครับที่ผม ตามลอตเตอรี่มาหลายงวด <laughs> เป็นหนึ่งตัวเลขที่ผมตามลอตเตอรี่มาหลายงวดมากๆอืมแล้วก็ไม่ได้ออกมานานแล้ว
มันไม่ได้ออกมานานแล้วด้วยนะเลขเนี่ย
อ่า แล้วก็ไม่ได้ออกมานานแล้ว นะ แล้วก็ไม่ได้ออกมานานแล้วนะครับ
มันอาจจะกดกลับมาวนมาออกใหม่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่อยากเขียนว่าเลขผีบอกเลยเผื่อเขาไม่ใช่ผีเนาะเผื่อจะเป็นเทวดาเป็นอะไรเนาะ
นะ
เออ
ก็เรียกความฝันไปแล้วกันครับเรียกความฝันไปนั่นแหละ นะเรียกความฝัน เนาะอันนี้ ก็ไม่ได้ ให้ ไม่ได้บอกว่าแม่นไม่แม่นหรือใช่ไม่ใช่นะครับแต่ว่า
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะอาจจะฝันไปเองก็ได้นะ
ฝันอะไรเนี่ยเราก็อยากจะมาแบ่งปันอยากจะมาเล่าสู่กันฟังอะไรเงี้ยเผื่อจะตรงกับเลขที่เราชอบนะครับก็ถ้าชอบยังไงก็จัดลอตเตอรี่ไว้นะครับหรือไปซื้อในแอปเป๋าตังก็ได้นะครับซื้อในแอปเป๋าตังก็ได้นะครับอ่า
แบ่งปัน
บอกเลขความฝันนะครับเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเราเปิดทีละตัว
แชร์ให้ฟังนะครับ
เราเปิดทีละตัวแล้วกันเนาะ เปิดจากตัวท้ายก่อนนะ อ่ะพี่เดชจะมาเอาเรื่องอื่นกันหรือเปล่าหรือจะบอกเลย
อ่า นะ บอกเลขความฝันนะครับบอกเลขความฝันสวัสดีเจ็ดร้อยกว่าท่านนะครับผมโอ้เกือบพันคนเลยนะครับแสดงว่าสงกรานต์ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมหรืออาจจะเลิกงานแล้วแล้วกำลังเดินทางอยู่นะครับแล้วก็เปิดไลฟ์มาดูนะครับใครเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ
รู้ตื่นเต้นจังเลยเดี๋ยวทอฝันต้องเอากระดาษมาแปะเอากระดาษมาปิดอ่ะเราโชว์อันนี้ครั้งหนึ่งอันนี้เป็นเลข
อ่า
เป็นเลขที่ปกตินะคะเป็นเลขที่อยู่ในไลฟ์สด
อ่าที่ให้แนวทางไป
นะเดี๋ยวพี่เดชโชว์ปิงปอง
ครับ
อ่ะโชว์ปิงปองสองตัว
ครับ
เราขอโชว์อันนี้อ่ะโชว์ปิงปองก่อน
อ่า ปิงปองเป็นเลขนี้นะครับ
อ่ะ
อ่าปิงปองเป็นเลขนี้นะ
เดี๋ยวรอให้มันเข้ากล้อง
อ่า
โอ้ลำบากลำบนก็พอเฟซบุ๊กมันไม่มีกล้องหน้าอย่างเงี้ย
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอออะ
ไม่เป็นไรนะ อ่ะ
ได้ยังอ่ะ แคปอันนี้ไปนะปิงปองกับเลขอันนี้นะ นะคะอ่ะแคปหรือยังแล้วเลขความฝันสามตัวเนี่ยสองตัวท้ายนะคะสองตัวท้ายของเลขความฝันที่วิญญาณหรือผีอะไรเนี่ยมาบอกเนี่ยไม่ใช่น้องเพชรกล้านะคะไม่ใช่คุณพ่อทอฝันที่เสียไปนะ นะก็สองตัวท้ายของเลขสามตัวเนี่ยมันตรงกับสองตัวนี้พอดีเลยนะสองตัวในห้าห้าวงกลมนี้พอดีเลยนะจะเป็นตัวไหนลองทายกันมาเลยนะคะอ่ะ นะอ่ะกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะ อ่ะอันนี้สำหรับอันนี้เป็นเลขปิงปองโชว์อีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับผม
เลขปิงปองโชว์อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหาอะไรมาปิดเราจะเปิดทีละตัวเหมือนเล่นเกมโชว์ อันนี้คือเลขปิงปองนะคะแคปไปนะคะเลขปิงปอง อ่า อ่ะแคปแคปเลขปิงปองไปแล้วนะคะ โอเคนะคะ แคปไปเลยค่ะสองสี่สี่สองนะหรือบางคนจะไปตีความเป็นสองสี่เป็นห้าสี่หรือเป็นสี่สี่ได้ไหม
อืมแล้วแต่
สี่สี่ได้เพราะว่าสี่สองตัวไงสองสี่ก็คือสี่สองตัวอาจจะไปซื้อสี่สี่ก็ได้หรือห้าสี่ห้าศูนย์สองศูนย์ก็ได้เพราะว่าสองเป็นห้าห้าเป็นสองสี่เป็นศูนย์ศูนย์เป็นสี่ก็ไปตีความเอาเองได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลข
อืม
ความฝันกันนี่ มานะครับเดี๋ยวพี่เดย์ไป อ่าธุระต่อด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะเดี๋ยวเราจะเปิดทีละตัวนะคะจากตัวหลังเอ้ย เพราะเราบอกว่ามันอยู่ในห้าวงกลมงั้นเราต้องเปิดตัวหลังก่อน ถ้าเราเปิดตัวหน้าก่อนเปิดตัวหลังก่อนแล้วกันเนาะเปิดอย่างนี้เนาะ หรือจะเปิดตัวเปิดอย่างนี้
อืมเปิดข้างหน้าก่อน
เปิดข้างหน้าก่อนเหรอ
ใช่เปิดหลักร้อยก่อนไง
อ่ะเปิดหลักร้อยก่อนแล้วกันนะคะ
อืม
อ่ะ ยังไง
อ่าใครพร้อมแล้วขอหัวใจนะครับเจ็ดร้อยกว่าท่านนะครับขอหัวใจหน่อยครับผมใครพร้อมแล้วขอหัวใจหน่อย
นะ พี่เดชดึงดึงอันนี้ไปเอาพี่เดชดึงอันนี้ไปแล้วกันดึงดึงสีชมพูเออ
อย่างนี้ไปนะ
อ่า เออเออหรือทอฝันจะดึงต้องทอฝันดึงสิ
เอางี้เดี๋ยวพี่จับสีสีชมพูไว้อ่ะ
อ่า อ่ะมามันเลื่อนมาใกล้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 
อ่า นะครับเราให้แนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะ
เลขความฝันหรือเลขผีบอกหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยนะคะขอให้มันแม่นๆแล้วกันนะอาจจะไม่แม่นก็ได้นะนะคะเอ่อการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพชรกล้ามา ตัวแรกนะคะ มี จริงๆอะในความฝันมันเป็นเลขธูปมันเป็นไม่ใช่เลขธูปไม่ใช่เลขธูปที่จุดแล้วมีตัวเลขนะมันเป็นควันธูปพี่เด
อืม
ควันธูปสามดอกอะแล้วมันก็แบบควันมันก็ลอยค้างเป็นตัวเลขเนาะป่ะเป็นธูปอะ เออเลขที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งเลยนะคะ หนึ่งอะไรทุกคน หนึ่งอะไรทอฝันบอกว่า นี่บอกว่าไอ้สองตัวท้ายเนี่ย สองตัวท้ายเนี่ยมันคือหนึ่งในห้าวงกลมนี้ใช่ป่ะ
อืม
หนึ่งอะไรดีคะหนึ่งสองสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่เก้าหนึ่งห้าแปดหรือหนึ่งแปดสามคะ ทายกันมาเลยหนึ่งอะไร หนึ่งแปดเก้ามีที่ไหนล่ะ อ่านบางคนบอกหนึ่งแปดสาม ดูซิวิญญาณมาบอกเลขอะไรสองตัวท้ายมันอยู่ในเนี้ยหนึ่งอะไรดีคะหนึ่งสองสี่หนึ่งห้าแปดหนึ่งแปดสามหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่หกหรือหนึ่งสี่เก้าทายกันมามีคนทายหนึ่งสี่สองหนึ่งแปดเก้า อ่าหนึ่งแปดเก้าทายมาทำไมมันไม่มีหนึ่งห้าแปด นะอ่ะหนึ่งเก้าสี่ไม่ให้เสียเวลานะ ต่อมานะเลขตัวที่สองนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เราฝันด้วยนะเลขความฝันหรือเลขผีบอกนะต่อมาคือหนึ่งห้า หนึ่งห้า โอ้ถ้าหนึ่งห้าในนี้มีกี่ตัวคะ ก็มีอันเดียวก็คือห้าแปดใช่ไหมคะอ่ะเปิดเลยแล้วกันเนาะหนึ่งห้าแปดค่ะ
ว้าวอ่ะ โอ้เก้าร้อยกว่าท่านเกือบพันท่านนะครับ
หนึ่งห้าแปดคือเลขความฝันเลขผีบอก
สวัสดีพันท่านนะครับสวัสดีหนึ่งพันท่านนะครับ
ใช่แล้ว
สวัสดีหนึ่งพันคนนะครับอ่า
พันคนพอดีเลยนะ
พันคนพอดีเลยนะ
นะตอนลุ้นเปิดเปิดอันนี้นะแคปไปเลยนะคะ
สวัสดีหนึ่งพันคนนะครับ
หนึ่งห้าแปดเลขผีบอก มันเป็นควันธูปแบบขึ้นมาให้เราฝันเห็นแล้วก็ค้างไว้นานมากควันธูปไม่สลายสักทีควันธูปที่มันเรียงเป็นตัวเลขอ่ะมันชัดมากท่านผู้ชมประมาณตีห้าครึ่งเกือบหกโมงอ่ะ นะ เราฝันลืมตาขึ้นมา ไลน์ไปบอกพี่เดชก่อนเลยว่าฝันถึงเลขนี้
ครับ
นะเดี๋ยวมันจะลืมไงเพราะว่าถ้าเกิดเรากลับไปนอนต่อนะตอนเก้าโมงสิบโมงตอนตื่นมาเดี๋ยวเราลืมมันค้างไว้นานมากเลยในจิตเราอะนะคะแล้วก็เห็นชัดมากเหมือนเทวดาหรือผีเนี่ยไม่ใช่คนเดียวด้วยนะมาบอกอะผีอะนะเขากัดเขากลัวเราจะลืมนะคะก็เลยให้เราเห็นภาพค้างแล้วพอฝันเคยฝันเห็นเลขที่มันค้างอยู่ในจิตอย่างนั้นนานๆเนี่ยมาแล้วหลายครั้งแล้วก็แม่นหลายครั้งด้วยนะแต่บางครั้งก็ไม่แม่นนะคะแต่ครั้งไหนที่มันแบบค้างอยู่ในนิมิตนานๆเนี่ยในในสมาธินานๆเนี่ยมันจะเป็นเลขที่ค่อนข้างจะมานะคะก็ไม่รู้นะว่าจะมาไม่มาแล้วเพิ่นว่าหนึ่งห้าแปดห้าแปดมันไปพ้องกับ
อืม อืม อืม
เลขที่เขียนไว้แล้วในในโค้งแรกด้วย นะแล้วเชื่ออะไรมาเลขห้าแปดแปดห้าเนี่ยมันไปพ้องกับงวดที่ยี่สิบสี่ที่น้องให้ เลขงวดที่ยี่สิบสี่ที่น้องให้คืออะไรคะท่านผู้ชมเพราะเราหมุนปิงปองได้อะไรอ่ะ นะเราหมุนปิงปองได้อะไรอะคะ ทุกคนค่ะเราหมุนปิงปองได้ยี่สิบสี่นะไอ้งวดที่ยี่สิบสี่เนี่ย มีปิงปองห้าแปดเราหมุนได้ห้าแปดทอฝันหมุนเองแล้วงวดนั้นออกห้าแปดล่าง ห้าแปดล่างหรือห้าแปดบนไม่รู้จำไม่ได้แล้วออกตรงๆเลยห้าแปดล่างมันรู้สึก นะออกตรงๆเลยห้าแปดแปดห้า นะฮะมันคือของงวดที่ยี่สิบสี่พี่เดยังเฮแล้วงวดนั้นน่ะ
อืม
นะพี่เดยังเฮเลย นะคะ อ่า เนี่ย อาจจะเป็นไปได้นะว่าปิงปองน้องยี่สิบสี่ สองสี่สี่สองอาจจะไม่ได้ให้ไปซื้องวด อ่าอาจจะไม่ได้ไปซื้อตรงๆสองสี่สี่สองอะไรนะ อาจจะให้ไปดูเลขงวดที่สี่สิบสองงวดที่ยี่สิบสี่ก็ได้
ครับ
นะคะซึ่งเลขงวดต่างๆทอฝันเขียนมาให้แล้วนะคะ งวดที่สี่สอง สี่สองหรือ หรืออะไรเงี้ยมันคือเจ็ดศูนย์มีเจ็ดศูนย์กับแปดสามนะคะ เลขที่งวดที่สี่สิบสองที่น้องเคยให้อ่ะทอฝันเอามาเขียนในนี้แล้วนะ แล้วมีสี่หกสี่เก้าด้วยแล้วก็งวดที่ยี่สิบสี่มีห้าแปดนะคะห้าแปดแปดห้านะคะก็เลยมาเขียนในนี้คือการตีความส่วนเลขสี่หกสี่เก้าเนี่ยเป็นเลขธนบัตรพระแม่ลักษมีให้คือสี่สี่หกนะให้สามตัวคือสี่สี่หกนะคะเลขธนบัตรพระแม่ลักษมีนะคะ ตามนั้นนะคะ อยู่ในคลิปหมุนปิงปองแล้วคงไม่ต้องโชว์ธนบัตรแล้วเนาะหรือนี่แม่ที่ทอฝันถ่ายไว้ให้เลขแบงค์ที่ส่งไลน์ให้พี่เดีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปดูย้อนหลังเอาเองครับ
เนาะ ไปดูย้อนหลังเอาเองนะคะเลขธนบัตรก็คือสี่สี่หก สี่สี่เก้านะคะอันนี้แล้วเลขผีบอกที่เข้าฝันเมื่อวานนะไม่ใช่วันนี้นะคะเมื่อวานนะแต่เมื่อวานเราทำธุระอื่นอยู่ก็ไม่ได้ไลฟ์บอกนะคะ
ครับ
ก็คือหนึ่งห้าแปดซึ่งห้าแปดตรงกับงวดที่ยี่สิบสี่พอดีเลยทุกคนคิดว่าจะมาไหมน่าสนใจไหม โอ้มันแปลกนะ งวดที่ยี่สิบสี่ว่ามีคนมีคนเช็คจริงๆว่างวดที่ยี่สิบสี่คือห้าแปดล่าง
อืม
อ๋อสารแน่ สารแดไปเช็คงวดที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมใครไปเช็คลองพิมพ์เข้าไปใน Google หรือใน YouTube ก็ได้ว่าเพชรกล้าเด็กชายนำโชคปิงปองครั้งที่ยี่สิบสี่อ่ะมันตรงวันที่เท่าไหร่แล้วหมุนปิงปองมาเป็นห้าแปด ดูย้อนหลังเองใน เดี๋ยวนี้พวกเพจปลอมเพจอะไรหรือข่าวอะไรเงี้ย
อืม
ข่าวหวยข่าวลอตเตอรี่เขามีย้อนหลังมาแล้วนะอ่าเพชรกล้างวดที่ยี่สิบสี่อะค่ะ ออกห้าแปดแปดห้าแล้วทอฝันหมุนได้ บี ห้า กับ บี แปด บี ห้า กับ บี แปด นะคะออกแปดห้าด้วยออกแปดห้าจริงๆด้วยแปดห้าล่าง นะคะแล้วมาฝันอีกหนึ่งห้าแปดนะหรือน้องจะให้ไปดูงวดที่ยี่สิบสี่จริงๆนะคะอ๋อ นะคะอาจจะเป็นงวดที่ยี่สิบสี่ก็ได้เพราะหลังๆเนี่ยน้องอาจจะให้ยากแล้ว น้องอาจจะให้ยากแล้ว นะคะน้องอาจจะให้ไปดูงวดที่ยี่สิบสี่ก็ได้ นะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะไม่มีอะไรแล้วพี่เดชมีอะไรฝากไหม
ไม่มีอะไรครับผมก็สงกรานต์นะครับก็ให้เที่ยวกันอย่างอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะครับเดินทางปลอดภัยนะ
อ่ะ พิมพ์มา พิมพ์มาอวยพรให้รวยสงกรานต์พิมพ์ว่ารวยหนึ่งห้าแปดแต่ไปตัดเล่นเลยนะไม่ใช่ว่าน้องให้ห้าแปดแปดห้าเรา จะไปซื้อหนึ่งห้าแปดแล้วไม่ซื้อแปดห้าห้าแปดเสียดายนะถ้ามันออกแค่ห้าแปดแปดห้าแล้วไม่ได้ออกหนึ่งห้าแปดอ่ะ
ใช่
บางคนบอกว่าโอ้ยซื้อแต่หนึ่งห้าแปดหนึ่งแปดห้าไม่ได้ซื้อห้าแปดแปดห้าอย่างเดียวถ้าเกิดมันไม่ออกสามตัวขึ้นมาก็จะหาว่า อันนี้อีก
ใช่คือออกเลขท้ายสองตัวนะ
โอ้ เดี๋ยวกลายเป็นว่าน้องให้โชคแล้วกลายเป็นทอฝันมาทำลายด้วยเลขสามตัวอีกเนาะน้องให้โชคตั้งแต่ใบนี้แล้วนะฮะแปดกลายเป็นทอฝันมาเขียนเลขสามตัวมาทำลายโชคคุณอีก
ครับ
ให้คุณไปซื้อทั้งสองตัวสามตัวตัดเล่นเอาเองหรือบางคนชอบหนึ่งห้าห้าหนึ่งอ่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็ไปแล้วแต่คุณแล้วแต่จะไปเล่นไปกลับไปจับคู่ นะคะเออแต่แค่บอกเฉยๆว่ามันตรงกับงวดที่ยี่สิบสี่นะคะไปแล้ว
ครับ
นะมันตรงกับงวดที่ยี่สิบสี่นะคะ
ครับ
รวยหนึ่งห้าแปด นะคะรวยสองสี่รวยสองสี่รวยหนึ่งห้าแปด
ครับ
อ่ะรวยทุกตัวที่ซื้อนะรวยเจ็ดศูนย์รวยสองสี่สี่สองรวยสี่หกสี่เก้าเลขพระแม่
ครับ
อ่า
ใช้ได้น่าใช้ได้อันนี้ใช้
ค่ะ
Wi-Fi สีเสื้อนะครับที่จะใส่นะครับเพื่อเสริมดวงนะ ปกติข้างหน้าปกติ
ปกติเนาะข้างหน้าปกติเนาะ
ปกติปกติปกติอันนี้มันเป็น Wi-Fi นะต่อ
อ่า
Wi-Fi
อ่าพี่เดชบอกสีเสื้ออ่ะเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆ
นะ สีเสื้อนะ สีเสื้อที่จะใส่เพื่อเสริมโชคนะครับแล้วก็เรียกทรัพย์ให้กับเราในวันที่ สิบหก เมษายนนี้ก็คือสี สีส้มสีแดงสีเทาสีดำ
อยู่ในกล้องหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ครับ สีเสื้อที่จะใส่เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็เรียกทรัพย์ให้กับเราในวันที่
อ๋อ
สิบหก เมษายนนี้นะครับก็คือสีส้มสีแดงสีเทาแล้วก็สีดำนะครับอ่า
อ่า
นะสีส้มสีแดงสีเทาสีดำสีเสื้อที่จะเสริมโชคลาภให้กับเราในวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะครับ
โอเคอ่ะ
อ่า
พี่เดชชอบตัวไหนบอกอีกทีหนึ่ง หมดเลย
<laughs> ไม่คือจริงๆอ่ะตามสองสี่แล้วก็ตามห้าแปดเนี่ยหลายงวดแล้วนะครับเราตามจนกว่าจะออกนะครับเราตามลอตเตอรี่จนกว่าจะออกนะอ่าก็ครั้งนี้ก็จะแบบก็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 อยากให้มันออกอ่ะเอออยากให้เฮเฮเฮนะ
เออ แต่จริงๆอะทอฝันสังหรณ์ว่าน่าจะเป็นงวดที่ยี่สิบสี่มากกว่า
อืม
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 ใครไปดูย้อนหลังเองได้เลยนะในพวกใน Google ใน YouTube ย้อนหลังนะว่างวดพิมพ์ไปเลยว่าปิงปองเพชรกล้าเด็กชายนำโชคงวดที่ยี่สิบสี่ ไม่รู้ว่ามันตรงกับวันที่เท่าไหร่นะไปเช็คเอาเองนะ
ครับ
นะคะว่าออกบนออกล่างอะไรปิงปองเป็นเลขอะไร
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
นะคะเออนะเราไปเช็คเอาเองด้วยว่างวดที่สี่สิบสองคืออะไรนะไปเช็คเอาเองนะเพื่อความร่ำรวย
ใช่แล้ว
ขอให้มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะงวดนี้นะคะอันนี้คือ
ใช่แล้ว
เลขห้าวงกลมแล้วอันนี้คือเลขผีบอก เลขความฝันเผลอๆผีไม่ใช่ใครหรอกอาจจะเป็นเพื่อนๆน้องเพชรกล้าก็ได้อยู่บนสวรรค์นะมาบอกเป็นแก๊งเป็นกวนนะ
อ่า
อ่าอยากจะให้ทุกคนมีเงินเที่ยวสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วยกัน
ใช่แล้วนะบางคนไปยืมหนี้ยืมสินเข้ามาอะไรเงี้ยเราจะมีเงิน่ใช้หนี้ใช้สินเขานะ
นะคะ เอ อ อยากจะเอาเงินให้ไปให้ที่บ้านให้พ่อแม่อะไรเงี้ยด้วยนะคะโอเคนะก็ขอให้ทุกคนแคปหน้าจอไปแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะนะน้องเพชรกล้า
ครับผม
นะอวยพรให้ทุกคนโชคดีด้วยนะลูกนะ นี่ให้หนูจับ อวยพรให้ทุกคนด้วยนะอารมณ์พัดอีก เพชรกล้าอวยพรให้ทุกคนด้วยนะลูก ให้เขาโชคดีมัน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 นะลูกนะ นี่เลขความฝันนะคะ แคปไปเลย แคปไปเลยนะคะทุกคน รวยรวยรวย รวยเพจแตกไปเลย นี่ นี่เพชรกล้าสักอย่าง ให้ตรงทุกงวดอยู่แล้วนะมีงวดที่แล้วเนี่ยหลุดไปแผ่นดินไหวน้องน้องตกใจแผ่นดินไหวหรือเปล่า นะโอเคนะคะแคปไปหรือยัง ขอให้รวยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ